โห เห็ดปลวกฝรั่งค่ะทุกคน โห ออกเป็นดงเลยอะ นู่นไปถึงนู่นเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย ว้าว สวยมากเลยอะ โอ้โห นี่มันบานแล้วค่ะ ไม่เอา อืม สวยมากเลย โอ้โห ดูดอกนี้ ขาใหญ่มาก ขาใหญ่มากทุกคน ตัดดูสิ โอ้ ใส่ถังค่ะ เจออีกแล้วค่ะ ดอกสวยมากเลย โอ้ย อันนี้มันบานแล้วเนาะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน โอ้ย ขาใหญ่มาก ดอกเบ้อเร่อเลย สวยมากอะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน เห็ดปลวกฝรั่งค่ะ ได้อยู่นะ แต่ดอกนี้บานแล้ว ได้ไหม ก็ได้อยู่ค่ะ โอ้โห ขาสวยมาก ใช่หมดเลยค่ะทุกคน เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่งเอ้ย นี่อีกค่ะ นู่นอีก นี่อีกดอกหนึ่งแล้วก็นู่น ใช่ทั้งหมดเลยค่ะ ไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน นู่นเลยแต่มันบานแล้ว เดี๋ยวเราเก็บกัน โอ้ขาสวยมากเลย ดอกนี้ โอ้ย อันนี้ หัวหลุด โอ้โห สวยมากเลย เดี๋ยวเดิน นี่ดอกหนึ่งค่ะ นี่ดอกเล็กๆเนี่ย กำลังขึ้นมาดูสิ นู้นอีกดอกหนึ่ง นี่ อือหือ อันนี้ก็ใช่นะเนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยทุกคน โอ้ โอ้โห แต่นี้มันไม่สวย นี่เอาดอกนี้ดีกว่า โอ้โห โห สวยมากอ่ะ อู้มีเห็ดมันปูด้วยค่ะ ตรงนู้นน่ะ เห็ดมันปู มันปูก็สวยดอกนี้ โอ้ เหมือนดอกไม้เลยค่ะ สวยทุกดอกเลยอะ ดอกนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เออ แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ดอกนี้ ไม่เอา ดอกนี้ดีกว่า อืม สวยมากเลย อืม อันนี้มันบานแล้ว โอ้โห ขาใหญ่มาก อันนู้นก็บานแล้ว แต่ว่ามันยังได้อยู่ค่ะทุกคนยังไม่แก่ เหมือนเห็ดปลวกบ้านเราเลยนู่นนี่ โอ้ ตรงนู้นดีค่ะ ออกเป็นแบบว่า ออกเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียว นี่ โอ้โห อุ้ย ขาหลุด โอ้ โอ้ย อันนี้ได้ไหม อันนี้บานแล้ว แต่ก็ยังได้อยู่ อืม ดูกลุ่มนี้ เยอะมาก โอ้ย กำลังดอกแบบสวยๆทั้งนั้นเลย ดูค่ะ นู่น นู่น ยุง โอ้ย โอ้โห ขาแบบ อวบมาก ตัดขาก็ อุ้ย วิ่งเข้าไปนะ นู้น ตรงนู้นอีกค่ะทุกคน เยอะมากอะ อ่ะ เอาไม่หมด นู้น ตรงนู้นอีกค่ะ โอ้โห นี่มีดอกจิ๋วด้วย นี่กำลังขึ้นมาอีก นู่นอีก โอ้โห ดอกใหญ่มาก ขาใหญ่มาก ข้างบนอีกทุกคนเอ้ย ดูค่ะ นี่ ก็มีดอกใหญ่มากเลยดอกนี้ โอ้ย ยิ่งเดินยิ่งเจอจริงๆค่ะ อ้าว ดอกนี้อีก นู่นอีกทุกคน โอ้โห ดอกนี้บานแล้วไม่เอา อืม โอ้โห สวยมากเลยอะ เยอะมากค่ะทุกคน ยิ่งเดินยิ่งเจอค่ะ ดูตรงนี้ใช่หมดเลยนะคะ ที่เห็นขาวๆน่ะ คือเห็ดปลวกฝรั่งหมดเลยค่ะทุกคน ใช่หมดเลยนั่น ทั้งแถบเลยค่ะ แต่ว่ามุนพอแล้วค่ะ เพราะว่ามันเต็มถังแล้วทุกคน กินไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวไปฝากเพื่อนด้วย ไม่ไหวแล้วค่ะ เอาแค่นี้แหละ ถ้าเราเดินอีกก็ยังมีอีกนะคะ ตรงนู้นน่ะ เมื่อกี้มุนเดินผ่านมา ก็ยังมีอีกค่ะ เยอะมากเลยตรงนั้นน่ะ นี่ตรงนี้ก็ใช่ อู้ย เยอะ เยอะมาก แต่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรค่ะ มันขายไม่ได้ด้วยเนาะ เอาไปฝากเพื่อน เนี่ยตรงนี้ทุกคนใช่หมดเลยนะ ขาวๆเนี่ย นี่ ใช่หมดเลยค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอค่ะ ดู
อืม
ดูน้องสาวได้อะไรมาคะ
ได้เยอะแยะเลยจ้ะ
โอ้ ย เห็ดมันปูเต็มถังเลย
ทั้งเห็ดปวก
เราก็เก็บเห็ดปวก เอาไปฝากจอย
เห็ดปวกเห็ดผึ้ง
มีทุกอย่างในป่าเนี้ย ไปกลับบ้านเถอะ ไม่กลับเหรอ สองทุ่มแล้วเด้ ปะ จะมืดแล้ว ยิ่งเก็บยิ่งมันค่ะทุกคน ไม่อยากกลับบ้าน คุณนะ อู้ จะได้กลับบ้านไหมน่ะ โอ้ย ถังก็เต็มแล้วนะทุกคน แต่ว่า
ความพยายาม
ก็ยังมีความโลภค่ะ ความโลภไม่เข้าใครออกใครนะคะ งานนี้
เอาอันนั้นมันเปื่อยหมดปะ
อันนี้อะไร อันนี้ไม่ใช่ อู้ เห็ดผึ้งหวานดังนู่นน่ะ ตาดีดีทางนี้ก็ได้ ไม่รู้อ่อนแก่นะ ตั้งปรุอยู่นะ โอ้ เห็ดปูไอ้นี่ เห็ด เห็ดมันปู มาเอาแล้วนี่ ตรงนี้ นี่ เห็ดผึ้งหวานอยู่นี่ โอ้ แต่มันแก่แล้วแหละ อ่ะ ปล่อยไว้ โอ้ยตาย จะได้กลับบ้านไหมกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน ข้างล่างจะเป็นเห็ดมันปูด้วยนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งหวานด้วยสองสามดอก ไปกลับบ้านเร็วๆ นู่นน้องสาวก็ติดใจเจอเห็ด <laughs> เร็วๆ สองทุ่มแล้ว มามา